ฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวย ฉันสามารถซื้อได้ทุกอย่าง
ฉันซื้อแล้วค่ะ
ทำไมแกพูดแบบนี้วะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ พนักงานต้องกินต้องใช้ทุกอย่าง
ท่านประธานคะ ฉันจะอยู่สู้ และพร้อมที่จะช่วยท่านประธานค่ะ
มีอะไรให้ดูบ้างคะ
ขอโทษนะคะ คือร้านที่ฉันเนี่ย ขายสินค้าแบรนด์เนมระดับ luxury high-end เอ่อ น่าจะ ไม่เหมาะสำหรับคุณนะคะ
หมายความว่ายังไงคะ
เอา ก็ดูจากท่าทางการแต่งตัวของคุณน่ะ คุณไม่มีปัญญามาซื้อของของฉันหรอกค่ะ <laughs> ไม่มีแน่นอน โทษนะคะ เชิญค่ะประตูค่ะ
คุณพูดจาแบบนี้ไม่เหมาะสมนะคะ
เอ้า ไม่เหมาะสมยังไงอะ ก็บอกว่าออกเชิญออกไปค่ะ
ได้ค่ะ ฉันจะไปร้องเรียนพฤติกรรมของคุณกับผู้จัดการร้าน
คุณ คุณไม่มีโอกาสได้มาเจอกับผู้จัดการฉันง่ายๆหรอกค่ะ ไม่มีทางค่ะ ดูปากนะคะ ไม่มีทางค่ะ ออกค่ะ เชิญค่ะ พูดนี้ไม่ออกอีก ว้าย ว้ายนี่นี่นี่อุ้ย คุณอายสวัสดีค่ะ ไม่เจอตั้งนาน สวยเหมือนเดิมเลยนะคะเฮ้ยนี่ค่ะ มีสินค้ามาใหม่จากอิตาลี เป็นสินค้าที่เขาบอกว่าหากันแบบหายากมากๆเลย นี่ค่ะ
กระเป๋าใบนี้สวยดีนะคะ
สวยไหมคะ ปักมือนะคะ
สวยดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ว้ายสิวสิวชิวชิวสองแสนค่ะ
<laughs> ก็ไม่แพงนะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอโทรถามคุณแม่ก่อนแล้วกันค่ะ
ให้ยินดีมากๆเลยค่ะ เอ้า ยังไม่ไปอีกเหรอออกไปจากร้านฉันได้แล้วมานั่งตากแอร์ร้านฉันทำไมออกไป
ฉันมานั่งรอไล่เกือบจากร้านไง
ผู้หญิงจนๆอย่างหล่อนจะมีปัญญาอะไรมาไล่ฉันออกหล่อนนั้นออกไปไป ออกไป เดินเชิญดูเลยค่ะฝั่งนู้นก็สวยค่ะฝั่งนู้นมาจากเยอรมันนะคะกระเป๋า <laughs> สวยค่ะเลือกเลยค่ะ โอ้ย เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มามาทำไมอีกออกไป
รองเท้าคู่นี้เท่าไหร่คะ
สองแสนห้า
ทำไมแพงขนาดเนี้ย
ก็ฉันบอกแล้วว่าร้านของฉันอะขายแต่สินค้าแบรนด์เนมราคาแพงๆผู้หญิงธรรมดาอย่างหล่อนน่ะจนๆแบบเนี้ยไม่มีปัญญาซื้อหรอกอย่างมากสุดก็ซื้อตลาดนัดร้อยเก้าเก้าอุ้ยร้อยเก้าเก้าก็ยังแพงไปมั้งเก้าเก้ามั้งพอแล้วไปสิ ว้ายตายแล้วคุณนายไปสิ โอ้ยคุณอายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอาย
รองเท้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่คะ
รองเท้าคู่นี้เหรอคะสองแสนห้าหมื่นบาทค่ะ รุ่นนี้เนี่ยตัดเย็บแบบดีที่สุดเลยนะคะ limited เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณอายอ่ะถูกใจ ดิฉันอ่ะลดให้คุณอายเป็นพิเศษเลยนะคะ สองแสน
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ
งั้นฉันซื้อคู่นี้แหละค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ฉันจองแล้วค่ะ
ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะจะมีปัญญาซื้อ ฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวย ฉันสามารถซื้อได้ทุกอย่าง
ฉันซื้อแล้วค่ะ
นี่เธออย่ามาพูดเล่นๆในร้านของฉันนะ คนอย่างหล่อนนะไม่มีปัญญาซื้อหรอกออกไป
ฉันไม่ออกเพราะฉันเป็นเจ้าของร้านนี้
เจ้าของร้าน เจ้าของร้านฝันเฟื่องเรื่องอารมณ์หรือยันหล่อนฮะ เจ้าของร้านร้านของฉันเนี่ยเขารวยมากค่ะดูสภาพอย่างหล่อน โอ้ย หล่อน เชิญออกเถอะค่ะถ้าหล่อนไม่ออกเนี่ยนะ ฉันจะโทรหาคุณก๊อตให้โทรแจ้งตำรวจแล้วมาลากตัวเธอออกไป
ดีโทรเลยค่ะ
ฉันเอาคู่นี้แหละค่ะ
ฉันจองแล้วค่ะ
ฉันจะซื้อคู่นี้
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เอ่อ นี่แหละค่ะผู้หญิงคนนี้แหละค่ะคุณก๊อตก็คือเขาไม่ให้ดิฉันขายรองเท้าคู่นี้ให้กับลูกค้าคนนี้อะค่ะ
เอ้า คุณไนท์คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
เว้ย
ที่รักฉันก็มาดูไงคะว่าทำไมของร้านเรามันถึงได้แพงผิดปกติ และฉันรู้แล้วว่าทำไม เพราะมันมีการโกงเกิดขึ้นในร้านเรา
จริงเหรอครับคุณแปะ
ไม่ไม่จริงไม่จริงนะคะไม่จริงไม่จริงค่ะเอ่อครับ
ไม่จริงได้ไงก็จะเห็นกับตาของในร้านเนี่ยฉันเป็นคนนำเข้ามาเองกับมือด้วยซ้ำทำไมฉันจะไม่รู้
กาแฟครับคุณไอซ์
แหม มาเอาอกเอาใจอย่างเงี้ยต้องการอะไรคะที่รัก
พอดีผมเห็นคุณเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก แล้วคุณก็ยังว่างอยู่ ผมมีอะไรให้คุณช่วยหน่อยนะ
อืมเรื่องอะไรเหรอคะ
พอดีกิจการที่ร้านแบรนด์เนมของผมเนี่ย ยอดขายไม่ค่อยดีเลย ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ผมก็เลยอยากให้คุณช่วยหน่อยนะ
ไว้ใจฉันได้เลยค่ะฉันจะบริหารให้คุณได้กำไรอย่างแน่นอนค่ะ
ผมไว้ใจคุณอยู่แล้วครับที่รัก ผมเชื่อว่าคุณทำได้
ฉันโดนหลอกให้ซื้อของแพงเกินราคาเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณถูกโกงราคา เศรษฐีใหม่อย่างคุณถูกหลอกง่ายไงคะ
นี่นางพนักงานตัวดี แกหลอกฉันมานานแค่ไหนละ
ไม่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 ได้ไม่ได้หลอกค่ะอุ้ยไม่ได้หลอกครับ ไม่ได้หลอกอ่ะ
ผมขอไล่คุณออกทันทีครับ และผมจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับคุณแปะ
ค่ะครับครับ
ทุกคน วันนี้ตามสบายนะเต็มที่ไปเลยผมเลี้ยงเอง วันนี้ ยอดของเราทะลุเป้า
สุดยอดไปเลยค่ะท่านประธาน
ใช่ครับ ท่านประธานเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับ
ไม่หรอก ถ้าไม่มีทุกคนน่ะบริษัทก็คงไปต่อไม่ได้ ต้องขอบคุณทุกคนนะที่อยู่ช่วยกันมา
พวกเราจะไม่ทิ้งท่านประธานไปไหนแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ ผมก็จะไม่ไปไหนต่อครับ ต่อให้มีข้อเสนอที่ดีที่สุดผมก็ไม่ไปผมอยู่ท่านประธานนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ อ่ะเชิญ มา
ครับ
อ๋อเชิญ
ท่านประธานครับ ผมมีเรื่องจะรบกวนท่านประธานหน่อยครับ
อ่ะว่ามาแกมีเรื่องอะไรถ้าฉันช่วยได้ฉันก็จะช่วย
คือผมจะจะขอกู้เงินบริษัทสักหน่อยครับ ผมจะไปแต่งงานครับ
อ้าว นี่แกจะแต่งงานเหรอ เอ้ยฉันยินดีด้วยนะ เอาเลย แกจะใช้เท่าไหร่แกไปบอกบัญชีได้เลยนะบอกว่าฉันอนุญาตแล้ว ถ้าบัญชีเขามีปัญหาอะไรให้โทรมาหาฉัน
ได้ครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
เป็นไร แต่งงานซะแล้วไอ้นี่ ลายนี่นะ วันนี้ ที่ผมเรียกทุกคนเข้ามา เพราะว่าผมมีข่าวร้ายที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบ
ข่าวร้ายเลยครับ
คือว่าบริษัทของเรากำลังจะล้มละลาย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องออกจากที่นี่ใช่ไหมคะ
ผมไม่ห้ามหรอกนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ถ้าใครจะอยู่ช่วยบริษัท ผมก็ยินดีนะครับ
อ้าวอย่างนี้ท่านประธาน ก็ไม่ได้เงินเดือนสิ
ผมไม่รับปากนะครับ
แล้วอย่างเงี้ยพนักงานจะอยู่ยังไงอะ
เอ้า ทำไมแกพูดแบบนี้วะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ พนักงานต้องกินต้องใช้ทุกอย่าง
ท่านประธานคะ ฉันจะอยู่สู้และพร้อมที่จะช่วยท่านประธานค่ะ จนกว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นค่ะ
ฉันก็อยากจะอยู่ แต่พนักงานต้องกินต้องใช้ ต้องมีค่าใช้จ่าย แบบเนี้ยฉันขอลาออกดีกว่า
งั้นหนูขอออกด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปส่งหน้าบริษัทหน่อยครับ เอ้า นึกว่าใคร
โดงอีฟไปไหนกันเหรอ
อ้าว ตอนนี้มาขับวินแล้วเหรอคะท่านประธาน
อีฟ นี่แกลืมไปเหรอตอนนี้ไม่ใช่ท่านประธานแล้ว
เออเนาะ
ชัดเจนครับ ได้แล้วครับ ต้องขอบคุณคุณชัดเจนมากนะครับ ถ้าไม่ได้คุณชัดเจนเนี่ยผมแย่แน่เลย ขอบคุณนะครับที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้
ไม่เป็นไรหรอกครับผมซ่อมเป็นอยู่แล้ว
อ่ายังไงให้ผมไปส่งในซอยไหมครับ ผมไม่คิดค่าวินนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีผมเอารถมาเดี๋ยวต้องเอาเอกสารไปส่งลูกค้าอีก
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ ทีแรกว่านึกมอไซค์รับจ้างอันนี้เป็น messenger อีกแล้วเหรอ <laughs> ฮะ
โอ้คุณโดง อย่าลืมคืนเงินที่ยืมไปนะครับ
เงิน อ๋อ นี่ขนาดจนต้องมามาทวงเงินคืนแล้วเหรอ ฮะ
ผมไปก่อนนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
แค่ messenger
นะ ท่านประธานท่านประธานคนเก่งของเรา เอาเร็วอย่าไปส่งหน้าบริษัทหน่อยเร็ว
อ๋อครับครับ
เชิญนั่งครับ
ขอโทษนะคะที่มาสาย
ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะต้องมีเรื่องสำคัญที่จะต้องคุยกันมากหน่อยนะครับ
ครับผม จะ เออ นี่ ปีใหม่ทำงานนี่เหรอ ไหนบอกว่าทำงานกับท่านประธานของแกไง
นี่คุณสองคนรู้จักคุณปีใหม่ด้วยเหรอครับ
ก็ไม่ถึงกับรู้จักมากหรอกค่ะ สงสัยเพิ่งย้ายมาทำงานใหม่ที่นี่ใช่ไหมคะ
คุณปีใหม่จะย้ายที่ทำงาน จะย้ายทำไมเหรอครับ ก็ในเมื่อคุณปีใหม่ก็ทำงานอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับ
ยังไงล่ะคะ
เออเดี๋ยวผมจะแนะนำท่านประธานให้คุณรู้จักนะครับ
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะแต่นี่มันคืออะไรครับผมงงหมดแล้ว
ไม่ต้องงงหรอกค่ะ เพราะที่เนี่ยคืออีกหนึ่งบริษัทของท่านประธานค่ะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า บริษัทนั้นล้มละลาย แต่บริษัทนี้ไม่ได้ล้มละลายไงล่ะครับ แล้วผมยังมีอีกหลายบริษัทนะ ถ้าคุณตกงานจากบริษัทนี้ คุณก็ไปอีกบริษัทหนึ่งของผมได้ แต่ผมคงจะไม่รับพวกที่เห็นแก่ตัว ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วก็ชอบด้อยค่าคนที่อยู่ต่ำกว่าอย่างพวกคุณหรอกนะ
แล้วไหนล่ะคะ คำที่พวกคุณเคยพูด ว่าจะอยู่เคียงข้างท่านประธาน
อีไม่เกี่ยวนะคะ ก็ไอพี่โด่งอ่ะมันชวนมา ก็เลยตามมา ถ้าเกิดจะต้องโทษ ก็โทษพี่โด่งมันเลยค่ะ
นี่แกจะมาโทษฉันได้ไงคนเดียวอ่ะ แกน่ะตัวตั้งตัวตีเลยนะ ตอแหลเลย
เอาพี่
ไปสิ
คุณพัด ช่วยพาคุณสองคนนี้ออกจากบริษัทผมด้วยนะครับ
เชิญครับ